สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับ โรตารี่ติดท้ายรถไถค่ะ ตัวนี้ความยาวก็จะอยู่ที่ 2.6 เมตรนะคะ เป็นของยี่ห้อนิปโป้ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็น ลักษณะโดยรวมนะคะของตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ต่อกับรถไถนะคะ ทางด้านนี้ ตรงนี้สามารถกางออกได้นะคะ เอาไว้สำหรับลูบดินนะคะ ลักษณะใบพวน ตัวนี้จะเป็นแบบ ตีดินละเอียดนะคะ แล้วก็มีตัวลูบกางออกได้ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามทางร้านเราเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ